นิทานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ โศกนาฏกรรมสู่วิบากกรรม วันหนึ่ง เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ณ หมู่บ้านตาดทองเมืองยโสธร ในฤดูกาลพรรษาหน้าฝน ชาวนา ได้มีการเตรียมการปลูกข้าวกล้าลงในนา และทุกครอบครัว ก็จะออกไปไถนาเตรียมการเพาะปลูกในฤดูฝน มีครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่ง เป็นเด็กกำพร้าพ่อ เขาได้ออกไปปลูกข้าวไถนา เช่นเดียวกันกับชาวบ้าน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่จนตะวันขึ้นสูงแล้ว รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นยิ่งนัก และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้ว แม่จะมาส่งกล่องข้าวให้แต่เช้าทุกวัน แต่วันนี้ทำไม กลับมาช้ากว่าปกติมาก เขาจึงหยุดไถนา แล้วเข้าไปพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ ปล่อยให้เจ้าทุยไปกินหญ้าตามลำพัง สายตาก็เมื่อมองไปทางบ้านของตน เฝ้ารอคอยแม่ ที่จะนำกล่องข้าวมาส่ง ตามเวลาที่ควรจะมา ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจเป็นยิ่งนัก ยิ่งตะวันสูงขึ้น แดดก็ยิ่งร้อนแรง เพิ่มความหิวทวีคูณขึ้นไปตามลำดับด้วย ทันใดนั้น เขาได้มองเห็นแม่ของเขา เดินเลียบมาตามคันนา พร้อมกับกล่องข้าวน้อยๆห้อยอยู่บนสาแรคาน เขาบังเกิดความไม่พอใจเป็นยิ่งนัก ที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามาก ด้วยความหิวจนตาลาย เขาคิดว่า ข้าวในกล่องข้าวน้อยนั้น คงกินไม่อิ่มเป็นแน่ จึงได้ต่อว่าแม่ของตนว่า อีแก่ไปทำอะไรอยู่ ถึงมาส่งข้าวให้กูกินช้านัก กล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยๆกูจะกินอิ่มหรือ ผู้เป็นแม่ตอบลูกว่า ลูกเอ๋ย ถึงกล่องข้าวจะเล็ก แต่ก็น้อยแต่รูปข้างนอกเท่านั้นนะ มันแน่นใน ลองกินดูก่อนสิลูก ด้วยความหิวความเหนื่อยความโมโห ทำให้หูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเหตุผลสิ่งใด เกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้า คว้าเอาไม้แอก แล้วมุ่งหน้าเข้าตีแม่ที่แก่ชรา จนล้มลงแล้ว ก็เดินไปกินข้าว อีแก่ ไปทำอะไรอยู่ ถึงมาสบข้าวให้กูกินช้านัก กล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยๆกูจะอิ่มหรืออย่างไร ผู้เป็นแม่ตอบลูกว่า ลูกเอ๋ย ถึงกล่องข้าวจะเล็ก แต่ก็น้อยแต่รูปข้างนอกข้างในน่ะแน่นนะ ลองกินดูก่อนสิ ด้วยความหิวความเหนื่อยความโมโห ทำให้หูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเหตุผลสิ่งใด เกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้า คว้าเอาไม้แอกแล้วรี่เข้าตีแม่ที่แก่ชราจนล้มลง แล้วก็เดินไปกินข้าว แม้กินข้าวจนอิ่มแล้ว แต่ข้าวก็ยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี รีบวิ่งไปดูอาการของแม่ และเข้าไปสวมกอดแม่ อนิจจา ในตอนนี้ แม่ขาดใจตายไปเสียแล้ว ชายหนุ่มร้องไห้โฮ โดยสำนึกผิดที่ตนได้ฆ่าแม่ เพียงด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อที่วัด เล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียด หลวงพ่อสอนว่าการฆ่าบิดามารดาของตนนั้น เป็นบาปหนัก เป็นอนันตริยกรรม เป็นมาตุฆาต จะต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีอยู่หนทางเดียว ที่จะทำให้บาปเบาลงได้ ด้วยการสร้างธาตุ ก่อรวมเอากระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนัก ให้เป็นเบาลงได้บ้าง เมื่อชายหนุ่ม ปลงศพแม่แล้ว จึงได้ขอร้องชักชวนญาติญาติและชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นธาตุเจดีย์ บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่า ธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบเท่าถึงทุกวันนี้ ส่วนตัวเขาเอง ก็ต้องรับชะตากรรม ทั้งทางโลกและทางธรรม วิบากกรรม ทำให้เขาทำผิดกฎหมาย ก็ต้องรับอาญาบ้านเมืองกันไปตามกฎกติกา ทุกวันนี้ มีผู้มากราบธาตุก่องข้าวน้อยทุกๆวัน เพื่อมาขอขมาลาโทษ เหมือนกับเป็นการไถ่บาป ที่ทำให้พ่อแม่ของตนต้องเสียใจ บางคนเมื่อมีลูกแล้วจึงได้รู้ว่า บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่นั้น มากมายเหลือขนานับ เพิ่งเข้าใจว่าการเลี้ยงดูลูกนั้นเป็นเรื่องลำบากยากหนักหนาสักเพียงใด จึงมาสำนึกที่ทำให้พ่อแม่ต้องเสียอกเสียใจ บ้าง ก็มากราบไหว้ เพื่อรำลึกถึงบุญคุณของ แม่ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่ให้คติสอนใจในเรื่องของการมีสติ และความกตัญญูต่อบิดามารดา และความโกรธจนขาดสติ ที่นำไปสู่หายนะอันใหญ่หลวง